รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ สนุกจริงๆคู่นี้
อือหือ
ไม่ยอมกันจริงๆจากตอนแรกที่แชมป์ของเราโดนโดนนำนะ
ค่ะ
ตอนนี้ตีตื้นขึ้นมาแล้วห่างกันอยู่เพียงแค่ สองพัน เท่านั้นเองนะครับแชมป์ของเรามีอยู่ เจ็ดพัน คุณป้อมมีอยู่ เก้าพัน นะครับจากข้อที่แล้วที่ปล่อยหลุดไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องสู้กันมาอย่างอัตโนมัติครับคนละ สองพัน รวมเป็น สี่พัน ครับซึ่งถ้าเกิดคุณปลื้มแชมป์นะครับดึงกลับไปได้ แชมป์จะกลับขึ้นนำครับ เก้าพัน ต่อ เจ็ดพัน สี่พัน ตรงกลางดาวินชีขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณปลื้มครับ
ไร้เทียมทานครับ
ไร้เทียม ทาน ถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะเขากำลังเขียนนะฮะภาษาอังกฤษก็คือ write นะฮะ write คำว่าอะไรว่าไม่แท้ก็คือเทียมและภาพที่สองเด็กที่กำลังทานอาหารอยู่ไร้เทียมทาน
ค่ะ
เก้าพัน ต่อ เจ็ดพัน ครับ
นี่ตอนนี้ ทีมสตีลเบอร์สามดิฉันกำลังสถานการณ์เดียวกับคุณปื้มก่อนหน้านี้เลย
ครับ
กดแล้วไม่ได้ตอบค่ะ
กดแล้วไม่ได้ตอบถูกต้อง
หลายรอบทีเดียวนะคะ
นะฮะแล้วก็มานั่งแทนคุณปลื้มด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ เอาล่ะตอนนี้สถานการณ์พลิกครับผมคุณปลื้มนะครับแชมป์ของเราขึ้นนำ เก้าพัน ต่อ เจ็ดพัน สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และถ้าเกิดคุณปอมดึงไปได้นะครับ สถานการณ์ก็พลิกกลับอีกครั้งจะขึ้นนำ เก้าพัน ต่อ เจ็ดพัน ดาวินชีขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ หมดเวลา ภาพแรกคือภาพของคุณ
B ค่ะ
B น้ำทิพย์หรือ B ภาพที่สองหูภาษาอังกฤษ
Ear
ear E A R เอา B ไปใส่ B E A R bear ภาษาไทยของ bear ก็คือหมีนั่นเองนะครับหมีแส้แม่สี
หมี
Davinci ขอคืน สี่พัน ครับ
โอ้โห
อันนี้ไม่ยากมากแต่น่าจะพะวงว่าจะต้องมีอะไรยากๆมาแน่ๆถูก Davinci สับขาหลอกอีกแล้วนะครับตอนนี้คุณปลื้มแชมป์ของเรามีอยู่
ค่ะ
เจ็ดพัน ครับคุณปอม ห้าพัน สู้กันมาครับคนละ สองพัน ตรงกลางถ้าคุณปอมได้ สี่พัน นี้ไปนะครับจะขึ้นนำ เจ็ดพัน ต่อ ห้าพัน แต่ถ้าเกิดคุณปลื้มได้นำห่างครับ เก้าพัน ต่อ สามพัน Davinci ขอสองพยางค์สองพยางค์รหัสภาพมาครับแชมป์ครับ
ร่างทรงครับ
ร่างทรงถูกต้องครับมารัวๆมารัวๆแชมป์ของเราเหมือนเครื่องจะติดแล้วนะครับ
นี่แล้วไวรัวๆเลยอะ ค่ะ โอ้โห
ภาพแรกเป็นการภาพวาดหรือการร่างภาพนะฮะ
ค่ะ
ภาพของอะไรภาพของทหารก็คือร่างทอทหารทอทหารไปใส่รอเรือจากเรือใส่งองูจากงูก็เป็นร่างทรงนั่นเอง เก้าพัน ต่อ สามพัน ครับถูกนำห่างแล้วครับคุณปอมครับแชมป์มี เก้าพัน เราเหลือ สามพัน สามพัน นี่เท่ากับว่าอยู่ในโซนอันตรายแล้วยังไงดีฮะสู้เท่าไหร่ครับ
แบ่งครับพันหนึ่งครับ
หนึ่งพัน ครับได้ครับรวมกันเป็น สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอสามพยางค์สามพยางค์รหัสเสียงมาครับ
จักรวาลไม่แก่ เริ่มมืด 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 จักรวาลไม่แก่ เริ่มมืด
ไม่มีใครได้เชียร์ได้ไหม
วันยังค่ำ
วันยังค่ำรับไปเลย
รับอะไรคะ
ดีน่ากาบ้า
รับดีน่ากาบ้าเหรอคะ ขอขอขอหน่อยเนาะ นี่
เออ
ดิฉันไม่รู้สึกเป็นเกียรติเท่ากับอะไรรู้ไหมคะ
อ่า
ทีมงานที่หูหาอยู่ด้านหลัง
อ่า
ดิฉันรู้สึกนี่คือรางวัลของดิฉันแล้วนะคะ
จักรวาลก็คือพี่หนึ่งจักรวาล
พี่หนึ่งค่ะ
หนึ่งภาษาอังกฤษคือวันไม่แก่ก็ภาษาอังกฤษก็คือยังนะฮะยังยังอยู่แล้วก็เริ่มมืดก็คือ
อย่าง ค่ำ
ค่ำนั่นเองวันยังค่ำดาวินชีขอคืน สองพัน และแน่นอนครับเมื่อหลุดมาแบบนี้นั่นหมายความว่าคุณปอมนะครับที่เหลืออยู่ สองพัน ไม่สามารถแบ่งเล่นได้นะครับต้องลงมาทั้ง สองพัน ที่เหลืออยู่หมดหน้าตาคุณปอมครับ รวมกับของแชมป์นะฮะเป็น สี่พัน ตรงกลางดึงกลับไปได้เรากลับมาตาม สี่พัน ต่อ หกพัน แล้วไปกันต่ออย่างแน่นอน สี่พัน ตรงกลาง ดาVinci ขอสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ สามพยางค์ครับ
เบอร์สิบสองค่ะ
สามสองหนึ่ง
มาถึงจนได้นะคะอะตอบเลยค่ะสามพยางค์นี้ค่ะ
มัจจุราชครับ
มัจจุราช ถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับภาพของนะฮะการมัดจุก
อืม
ภาพที่สองไม่เอากอไก่เลยเหลือแต่มัดจุ และภาพสุดท้ายก็คือน้ำราดตัวเองก็คือมัจจุราช รับไป สองพัน ครับ
พร้อมกับดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะ
และด้วยความตื่นเต้นของคุณปอมคือหมดเวลาแล้วแล้วเพิ่งนึกได้พอดีแล้วก็รู้ตัวว่าเอื้อมไปก็
เสียดาย
ไม่ทันแล้วน่าเสียดายจริงๆไม่งั้นเกมก็ได้ไปต่อแต่ไม่เป็นไรวันหลังมาใหม่นะครับคุณปอมครับขอเสียงปรบมือให้คุณปอมครับ
ขอบคุณค่ะ
และแล้วคุณปลื้มของเราก็เดินทางสู่แชมป์สมัยที่สามสำเร็จครับพร้อมกับเงินสะสมอีก หกพัน บาท
นี่เครื่องเขาเริ่มติดแล้วนะคะเนี่ย
เครื่องเริ่มติดแล้วทำยังไงดีล่ะจ๊ะน้องเชียร์
ค่ะ เครื่องเริ่มติดแบบนี้ก็ต้องส่งเครื่องที่แรงกว่าลงไปค่ะ
อืม
พร้อมไหมจ๊ะ เอาไม่พร้อมโอเคงั้นแรนดอม
<laughs> ครับผม
<laughs> นะคะอ่ะเป็นคนไหนไม่รู้ค่ะแต่ว่าเรามาแรนดอมกันดีกว่าค่ะ
เบอร์แปดครับ
เบอร์แปดนะคะ โอ้ช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยได้กด steal เท่าไหร่เลยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆก็มีสะสมไปอยู่บ้างเหมือนกันแต่ตอนนี้พร้อมไหมคะต้องไปเจอกับแชมป์คนนี้แล้ว
พร้อมค่ะ
สู้นะคะ
ค่ะสู้ค่ะ
ส่งเสียงนะคะพวกเรา
เชิญคุณฝนครับ สวัสดีครับคุณฝนครับ
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
เป็นฟรีแลนซ์ทำอาชีพอะไรเอ่ย
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการแปลค่ะ
แปลภาษาอะไรบ้างครับ
เอ่อไทยอังกฤษค่ะตอนนี้
เห็นนั่งนิ่งๆแบบนี้ขอโทษที steal มาแล้ว
ไง
ห้าพัน นะครับ
อืม
ไม่ธรรมดาจริงๆเหมือนกับว่าแชมป์ของเราคุณปลื้มจะเจอศึกหนักอีกแล้วหรือเปล่าโดนรัวๆนะเนี่ยตั้งแต่เป็นแชมป์มาเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
ไม่มีไม่มีคำว่าสบายเลยสำหรับคุณปลื้ม
ค่ะ
อดทนนะฮะ
ครับผม
สู้ต่ออย่าเพิ่งเมื่อยอย่าเพิ่งล้าสมาธิ ขอตั้งจิตให้มั่น แล้วรอดูภาพและหูคอยฟังรหัสอย่างเดียวเราไปกันเลยดีกว่าครับผมดาวินชีใส่ให้คนละหนึ่งหมื่นครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง รหัสแรกดาวินชีขอ สี่พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ ไม่มีเลย
เงียบตั้งแต่รหัสแรกเลยทีเดียว
ภาพแรกใครเอ่ย
Iron Man
โรเบิร์ตดาวนี่แต่ว่าเขาใส่ชุดไอรอนแมน
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องเขาชื่อ
โทนี่
โทนี่สตาร์ค
โทนี่รากแก่น
ค่ะ
โทนี่รากแก่นครับถูกต้อง
โอ้โห
ภาพแรกนะครับโทนี่นะครับภาพที่สองขนมปังขึ้นรานะฮะรออาภาพที่สามไก่จากกอไก่จากราก็กลายเป็นราก
โอ้โห
แล้วไก่ทำไมไก่แก่
ไก่ยังแก่เลยเหรอคะเนี่ย
แก่ด้วยซ้ำก็ใส่นอนหนูจากภาพสุดท้ายเข้าไปเป็นแก่น
โอ้ตายแล้ว ค่ะ
โทนี่รากแก่น
โอ้โห
Davinci ขอคืน สี่พัน
ค่ะ
อันนี้เจ๋ง
อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋งขนาดไก่ยังแก่แล้วอ่ะโอ Davinci เริ่ม
อันนี้เจ๋ง เออ เอออันนี้ไก่ยังแก่ได้ด้วย
เริ่ม เริ่มหนักแล้วนะคะ
นะ อ่าไม่เป็นไรถือว่าซ้อมนะครับ
ค่ะ
แต่ซ้อมหนักอยู่นะซ้อมเสียไปตั้ง สี่พัน มาสู้กันมาครับคนละ สองพัน ครับเป็น
ไก่แก่
สี่พัน ตรงกลาง ยังไม่ต้องห่วงฮะทั้งหมดยังเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ที่คุณจะต้องรักษาเอาไว้ให้ได้ สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
กลางคืนฮัดชิ่ว กลางคืนฮัดชิ่ว กลางคืนฮัดชิ่ว
เบอร์สิบสองค่ะ
กลางคืนฮัดชิ่ว กลางคืนฮัดชิ่ว กลางคืนฮัดชิ่ว
ห้าวินาทีครับ
กลางคืนฮัดชิ่ว
โอ้โห คุณเหงียนหลังๆ top form เหมือนกันนะคะ เชิญเลยค่ะ
น้ำใจครับ
น้ำใจ ถูกต้องครับ กลางคืน ภาษาอังกฤษ night ฮัตชิลก็คือจามนั่นเอง night จามน้ำใจรับอีก
น้ำใจ
สองพัน ครับ
พร้อมกับน้ำใจที่แสนงดงามจากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะ ดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันค่ะ อีกหนึ่งเซตเช่นกัน
แม็กครับเกิดอะไรขึ้นครับช่วงนี้
ช็อตครับช็อต
ทอดเหรอคะ
ช็อตหมายถึงว่าตังค์หมดนะครับ <laughs> ผมว่าคุณเอาตังค์ไปเยอะมากเลยนะ เออไม่น่าช็อตนะ แต่ที่ช็อตแน่ๆเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ ข้างหน้าช็อตจริงๆ
ช็อตช็อตแน่ๆ เมื่อกี้บอกสบายๆเหลืออยู่หมื่นหกตอนนี้เหลืออยู่หมื่นสอง นะครับแบ่งกันอยู่คนละครึ่งครับคนละ หกพัน แต่ก็ต้องสู้กันมาแบบอัตโนมัติอีกครับมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
อวัยวะใช้กินหั่นถี่ถี่ อวัยวะใช้กินหั่นถี่ถี่
คุณฝนครับ
ปากซอยค่ะ
ปากซอย ถูกต้องครับ และแล้วนะครับคู่ต่อสู้ของเราคุณฝนก็ได้ไปนะครับกับคำว่าปากซอยอวัยวะที่ใช้กินก็คือปากนะฮะหั่นทีทีก็คือซอยนั่นเองปากซอย
ค่ะ ซอย
แปดพัน ต่อ สี่พัน ครับ และก็เป็นตัวเลขที่คุณปื้มเขาชอบมาก
<laughs>
เขาชอบให้ตัวเองมาอยู่ในแบบว่าตกมาอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นี่แหละ
ค่ะ
เขาจะแบบว่าอยู่ดีก็จะฮึดแล้วก็มา
ได้
เหมือนอะดรีนาลินหลั่งมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็จะรัวๆกลับเข้ามา
ค่ะ
ลองมาดูว่า เขาจะทำได้อีกหรือเปล่า แปดพัน ต่อ สี่พัน ครับคุณปลื้มสู้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันก่อนครับ
หนึ่งพัน มาครับรวมเป็น สองพัน ตรงกลาง ถ้าดึงกลับไปได้ครับ ขึ้นมาตามที่ ห้าพัน ต่อ เจ็ดพัน สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอสี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอสี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ วันนี้ที่นี่งดให้บริการนะคะ วันนี้ที่นี่งดให้บริการนะคะ ไม่ได้เลย
มีคนได้ตอนจบไปแล้ว
ใครได้ครับ
นู่นคุณเหยียนค่ะ
ตอบเลยครับ
ไขปริศนาครับ
ไขปริศนาถูกต้องครับผม
อื ม
ภาพแรกเป็นภาพของขานะครับ ภาพที่สองนะเขาบอกวันนี้ที่นี่งดให้บริการนะคะบริการอะไรสระว่ายน้ำก็เป็นปิดสระนะฮะ
ค่ะ
ภาพที่สามไหแต่ไปใส่นอนหนูจากภาพสุดท้ายปิดท้ายเลยกลายเป็นไหน
ค่ะ
ขาปริศนา ผวนกับไขปริศนา
ไขปริศนา
นะครับน่าเสียดายจริงๆแต่โอเคเพราะ Davinci ได้คืน สองพัน และนี่แหละครับคือสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดที่สุด
ค่ะ
คือการที่ปล่อยให้หลุดไปเพราะฉะนั้นคุณปลื้มก็ไม่สามารถ แบ่งเล่นได้จาก
แบ่งเล่น
สามพัน ที่มีอยู่คุณต้องลงตอนนี้เลยครับผม สองพัน กับจากคุณฝนอีก สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง และทำให้คุณเหลืออยู่เพียงแค่ หนึ่งพัน Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
โกหกลูกของม้ากับลา โกหกลูกของม้ากับลา
แชมป์ครับ
หลอกล่อครับ
หลอกล่อถูกต้องครับ และเขาก็ทำได้จริงๆเป็นอย่างนี้จริงๆ
เขาเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอคะเนี่ย เป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ
เป็นอย่างนี้จริงๆเป็นอย่างนี้ให้ได้ถึงยี่สิบสมัยนะ หวาดเสียวเหลือเกินโกหกนะฮะก็คือการหลอก
ค่ะ
ลูกของม้ากับลาก็คือม้าลาผสมกันก็จะได้ตัวล่อออกมานะครับ หลอกล่อ เสมอกันที่ ห้าพัน ครับ เอาล่ะ ถึงคราวคุณฝนได้สู้บ้างยังไม่ได้สู้เลยใช่ไหมฮะ
ยังเลยค่ะ
สู้เท่าไหร่ครับ ห้าพัน เสมอกันอยู่ครับ
ขอประเดิมพันหนึ่งก่อนค่ะ
ประเดิมพันหนึ่งก่อนนะครับเพิ่งจะมาประเดิมกันตอนนี้ เหลือก็อยู่คนละ ห้าพัน มาคนละ หนึ่งพัน ครับเป็น สองพัน ตรงกลาง และอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีเพราะว่า Davinci ขอ หกพยางค์ หกพยางค์จะยากหรือง่ายไม่รู้ แต่คุณไปดูกันได้เลยรหัสภาพมาครับ พรุ่งนี้เจอกันห้าโมงเย็น มาครับแชมป์ครับ
ปนัดดาวงผู้ดีครับ
ปนัดดาวงผู้ดี ถูกต้องครับ
ไวจริงๆ
เดี๋ยว สเต็ปเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
เขาเป็นอย่างนี้จริงๆไวมากค่ะรหัสนี้
รัวๆ เออ ภาพแรกปอปาครับผมภาพที่สองพรุ่งนี้เจอกัน ห้าโมงเย็นปานัดปานัดใครเขานัดดา
ด่า
นะนัดคุณดาเอนโดฟินนะครับและภาพที่สามก็วงไว้ที่สิงโตตัวผู้นะฮะและสุดท้ายสัญลักษณ์ของ good ก็คือดีสุดยอดครับ หกพัน ต่อ สี่พัน ครับ โอ้โหสถานการณ์พลิกอีกแล้วนะครับผมคุณปลื้มนะครับชอบทำให้ตัวเองเนี่ยตกอยู่ในสภาวะกดดันแล้วถึงค่อยเครื่องติดแต่จะติดและเป็นแชมป์สมัยที่สี่ได้หรือเปล่าวันนี้หมดเวลาแล้วและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ